สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงการงานนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะ ประจำปี 2567 ค่ะ กับผู้ที่เกิดวันที่ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ปีนี้ดวงการงานจะเป็นอย่างไรค่ะ การงานนะคะอาจเป็นปีที่ชาวราศีกันย์นั้นนะคะ จะต้องรักษากายและก็รักษาใจในเรื่องเกี่ยวกับการงานซะหน่อยนะคะ เพราะอะไรนั่นแหละคะก็ แลดูจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ กับตัวเรานะคะ เรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นปีนี้นะคะ ในปี 2567 อาจจะต้องรับศึกหนักกับภาระหน้าที่การงานหลักของคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ เรื่องงาน เรื่องการวางแผน เรื่องการจัดการนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ รวมถึงในเรื่องสุขภาพก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่าหักโหมกับงานมากนักนะคะ ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ต้องพึงระวังในเรื่องคู่สัญญานะคะ หรือหุ้นส่วนให้ดีนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ แต่ถ้าในกรณีไม่ได้เป็นหุ้นส่วนก็ขอให้ระวังเรื่องบริวารค่ะ ที่อาจจะมีปากเสียงกันได้นะคะ หรือความไม่เข้าใจกันนะคะ อยู่บ่อยๆเรื่องการงานด้วยนะคะสำหรับราศีกันย์นะคะ ดวงการงานก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ คู่สัญญานะคะ แล้วก็หุ้นส่วนให้ดีนะคะปีนี้นะคะค่ะก็เป็นดวง การงานสั้นๆสำหรับชาวราศีกันย์ประจำปี 2567 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ราศีกันย์นะคะกลับไปพบกัน คลิปถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม ใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ